ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดคำพูดแม่บัวผันทางโสนะครับ เมื่อเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกครับ
น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยค่ะโอเค
บรรยากาศนะครับ
น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยค่ะโอเค
บรรยากาศนะครับ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ชมกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นครับทุกคนในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปร่วมนะครับเป็นโค้ชในรายการหมอลำไอดอลนั่นเองครับในวินาทีนะครับที่เจอกับพี่บัวผันนะครับครั้งแรกเลยพี่บัวผันเนี่ยก็เรียกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยฮันนี่น้อยโอ้โหพูดแบบว่า รัวกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยประทับใจนั่นเองนะครับสำหรับทางด้านพี่บัวผันนะครับทุกคนเขาก็อาจจะได้ติดตามน้องอาตามสื่อโซเชียลต่างๆครับทุกคนซึ่งก็มีหลาย feedback นะทุกคนที่มองน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองว่าเป็นคุณแม่ขออภัยนะครับคุณแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดใช่ไหมครับทั้งนี้ทั้งนั้นวิมองว่าล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ใครเชื่อแบบไหนแล้วรู้สึกว่าสบายใจวิมก็มองว่าไม่ผิดนั่นเองครับในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งอิมก็มองว่าน้องก็คือน้องนะครับในปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์หมอลำนะครับขวัญใจแฟนๆขวัญใจมหาชนครับซึ่งนอกเหนือจากไปเจอพี่บัวผันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่อุ้มนึกถึงนั่นก็คือความที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเจอใครแล้วคนนั้นเนี่ยก็จะรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่อุ้มอิมต้องขอชื่นชมนะด้วยการวางตัวด้วยความสู้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เลยครับก็เลยทำให้นะครับพี่ๆในวงการบันเทิงเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องนั่นเองครับเนาะน่ารักมากๆครับแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ไปเจอหลายๆคนเลยแต่ละคนก็เอ็นดูน้องอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ครับทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับลงบนโซเชียลพร้อมนะครับทุกคนชื่นชมในความสามารถของอุ๋งอิ๋งนะครับในการที่น้องเนี่ยโชว์วันเปิดฤดูกาลนั่นเองครับนี่ก็ถือได้ว่า ไม่ว่าน้องจะได้เจอใครนะครับคนนั้นเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูวิ่งมากอดเลยเมื่อวานนี้พี่บัวผันนะทุกคนเอ็นดูน่ารักมากๆแล้วก็ได้มีการโพสต์รูปเนี่ยลงบนโซเชียลนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า อุ้มมองว่าก็คงจะเป็นพี่บัวผันก็คงจะแบบอาจจะมีอะไรอยู่ในใจนั่นแหละทุกคน อาจจะแบบได้ดูตามสื่อโซเชียลอะไรต่างๆครับทุกคนอย่าง คือก็มีหลากหลายเหตุการณ์เอาอย่างนี้ดีกว่ามีหลากหลายเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนอาจจะคิดนะครับไปในทางนี้นั่นก็คืออย่างเช่นวันที่น้องไปร้องถวายเสียงนะครับให้กับหลวงปู่ศิลาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนคิดถึงเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่งเลยหลวงปู่เนี่ย ไม่ได้จะบอกให้ใครร้องเพลงง่ายๆนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยขอ request นะครับเพลงน้ำตาหล่นบนขอบเตียงหรือน้ำตาหล่นบนที่นอนเองเลยครับทุกคนอันนั้นก็เป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้นแล้วมันมีเรื่องที่แปลกหลายๆเรื่องนะครับก็เลยคงทำให้พี่ๆในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็คงจะอดคิดไม่ได้แหละนะทุกคนเนาะก็คงจะอดคิดไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ๋งอิงเนี่ยน้องก็ไม่ได้อยากให้เอาใครมาเปรียบเทียบกับน้องเนาะทุกคนแล้วก็ถามว่า แม่ฮันนี่เขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นราชินีหมอลำที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับส่วนน้องอุ๋งอิงก็ สำหรับอุ้มอิ้มนะอุ้มอิ้มมองว่าน้องเป็นตำนานบทใหม่ดีกว่า นิยามของคำว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคือตำนานบทใหม่ที่มาสร้างนะครับมาสร้างคำว่าหมอลำให้ดังไกลไประดับโลกนะครับแล้วก็เป็นเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนครับทุกคนวงการหมอลำก็จะอยู่ทางภาคอีสานซะส่วนใหญ่เหมือนเป็นวัฒนธรรมของอีสานแต่ทุกวันนี้เนี่ย วัฒนธรรมของอีสานเนี่ยครับทุกคนไปไกลถึงเชียงใหม่เชียงรายนะครับไปไกลถึงภาคใต้นะครับทุกคนสังเกตได้ว่าจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับในช่องอิ่มข่าวกระแสบอกว่าพ่ออยู่ภาคใต้นะอุ้มอิ่มแม่อยู่ภาคเหนือนะอุ้มอิ่มมาดูหมอลำก็เพราะว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรู้จักหมอลำเพราะว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงสู้ชีวิตก็เพราะว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนก็เลยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย ชื่นชอบน้องแล้วก็ เขารู้สึกอะไรก็เลยอาจจะแบบว่ามองว่า อุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นราชินีหมอลำได้ในอนาคตนะครับทุกคนเพราะว่าน้องก็ถือได้ว่ามาสร้างตำนานบทใหม่จริงๆนะในส่วนตัวอิมก็มองว่าน้องคือตำนานบทใหม่จริงๆนะครับและทุกวันนี้คือโด่งดังมากๆครับทุกคนได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบสินค้ามหาชนตีข่าวกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็อิมมองว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับก็คือความภูมิใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะในในปัจจุบันนี้ครับน้องก็คือน้องจริงๆนะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับอุ๋งอิงก็คืออุ๋งอิงนะครับเนาะ อ่ะทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยคือหลายคนเนี่ยส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับก็ต้านไม่ไหวจริงๆนะวิมก็เลยต้องออกมาพูดนะครับก็ คลิปนี้นะครับทุกคนออยู่ในช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับก็ได้มีการลงเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับในขณะที่น้องอุ๋งอิงเนี่ยถึงที่สตูดิโอ Workpoint เนาะก็มาเจอนะครับเราจะเจอครูสลาคุณวุฒินะครับเมื่อวานนี้เจอพี่เวียงด้วย เจอพี่เวียงนฤมลนะครับแล้วก็เจอ หลายคนมาก คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือมันน่าจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะ ครับคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า ทางด้านบอสโจยมนินก็เหมือนกับ ได้พูดเอาไว้เนาะใช่ไหมทุกคนใช่เทปสุดท้ายไหมอันเนี้ยแล้วก็มีแขกรับเชิญเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้พ่อลูกต้องบอกว่าโอ้โหทำงานแบบนะครับวันนี้ก็มีงานอีกแล้วที่ขอนแก่นวันนี้ใครจะไปชมน้องบ้างครับที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้ชมฟรีด้วยนะครับทุกคนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากดูอยากไปมากเลยอ่ะแล้ววันนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนั่งรถทัวร์กลับบ้านด้วยเอ็นดูมากๆนะครับ วันนี้น้องนั่งรถทัวร์ นะครับกลับอีสานนะกลับขอนแก่นนะครับเอ็นดูมากๆวันนี้พี่หมอนอิงก็ได้มีการลงรูปนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ชื่นชมกันครับทุกคนนะก็ปังมากๆก็ขอให้น้องปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้อุ๋งอิงรักษานะครับความน่ารักแบบนี้ตลอดนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับขอให้งานเข้าเงินเข้าแบบแบบรัวๆกันเลยทีเดียวเนาะอันเนี้ยปังมากกับการเป็น brand ambassador สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนแล้วก็อ่ะวันนี้ก็เอาคลิปของพี่บัวผัน มาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับเชื่อว่า หลายคนก็ชมแล้วก็คงอาจจะมีคิดบ้างคนที่คิดไปแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ อุ้มมองว่าเขาพี่บัวผันก็คงจะอาจจะดูตามสื่อโซเชียลนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่ากระแสอุ๋งอิงมาแรงมากแล้วเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบแรงจริงๆนะครับกับการที่แบบว่ามีอุ๋งอิงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยครับทุกคนเนาะแล้วก็มีเรื่องแปลกๆหลายเรื่องอย่างเช่นอาจารย์นักดนตรีเนาะที่บอกว่าตอนนั้นมีรู้สึกจะเป็นช่องพ่อยุทธหรือว่าช่องสาวน้อยไม่แน่ใจก็คือเหมือนกับเงยหน้ามาแล้วแบบเห็นอุ๋งอิงเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็มีอีก หลากหลายเหตุการณ์นะทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันและตอนนี้โอ้โหงานอุ๋งอิงจ่อคิวรอเพียบไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งงานภาพยนตร์ตอนนี้ก็โอ้โหกำลังแบบ plan กันนะครับบทอะไรต่างๆก็ได้ครูเอี้ยงเป็นคนเขียนก็ต้องมารอติดตามว่าจะเป็นยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้คายอ้อนะครับดังๆปังๆแน่นอนนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยสำหรับผลงานน้องเนาะเร็วๆนี้ก็จะได้ฟังเพลงใหม่แล้วสำหรับเพลงของอุ๋งอิงนะครับทุกคนกับสาวสำน้อยคอยฮักเชื่อว่าพ่อแม่ตอนนี้รอมากๆแล้วก็รอปั่นวิวนะครับทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะคะ